อันเชลติยืนยันแฟรงค์แลมพาร์ดจะยิ่งใหญ่กับเชลซีและอนาคตในฐานะกุนซือของเทอร์รี่ คาร์โล อันเชลติผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันยืนยันว่าทั้งแฟรงค์แลมพาร์ดและจอห์นเทอร์รี่สองศิษย์เก่าสมัยอยู่เชลซีจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะกุนซือได้อย่างแน่นอน อันเช่แสดงความคิดเห็นถึงแลมพาร์ดว่าตัวเขาไม่แปลกใจที่ศิษย์ก้นกุฏิชาวอังกฤษรายนี้ได้พาเชลซีทำผลงานได้น่าประทับใจอีกทั้งยังเชื่อว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมของเจ้าตัวอย่างจอห์นเทอร์รี่จะสามารถตามรอยแลมได้ในอนาคต แลมพาร์ดกลายมาเป็นกุนซือคนปัจจุบันของสิงห์บลูหลังจากแยกทางกับเมาริซิโอซารีโดยได้รับความไว้วางใจให้คุมสิงโตน้ำเงินคราม แม้ว่าจะเพิ่งมีประสบการณ์คุมทีมเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพเมื่อซีซั่น 2018-2019 เท่านั้น ผมไม่ประหลาดใจเลยที่เห็นแฟรงค์ได้เป็นผู้จัดการทีมเชลซีอยู่ตอนนี้แถมยังทำผลงานได้ดีตั้งแต่ฤดูกาลแรกเสียด้วย ตอนนี้ผมแค่รอให้เทอร์รี่ก้าวมาเป็นผู้จัดการทีมตอนนี้เขาอาจจะยังเป็นแค่ผู้ช่วยแต่ผมคิดว่าเขาทั้งสองมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นกุนซือที่ดี และแน่นอนว่าตอนนี้แฟรงค์กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับที่เชลซีปีที่2กับเชลซีของผมนั้นมันยากกว่าปีแรกมาก อันเชลติผู้กุมบังเหียนเอเวอร์ตันในขณะนี้เคยบัญชาทัพสิงห์บลูที่มีแลมพาร์ดและเทอร์รี่เป็นลูกทีมคว้าดับเบิลแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเอฟเอคัพเมื่อฤดูกาล 2009-2010 ก่อนที่จะแยกทางกับสิงห์บลูเมื่อตอนจบซีซั่น ปีที่ 2 กับเชลซีของผมนั้นยากกว่าปีแรกมากทีมมีเป้าหมายที่ชัดเจนในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่กับการที่เราคว้าแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและเอฟเอคัพได้ในปีแรกที่ผมเข้าไปคุมทีมนั้นมันน่าทึ่งสุดๆส่วนปีที่ 2 ที่เป็นปัญหานั้นผมคิดว่าเนื่องจากดีดิเย่ ดร็อกบามีอาการป่วยเป็นมาลาเรีย พวกเราเริ่มต้นกันอย่างยอดเยี่ยมแต่มาฟอร์มตกเอาในช่วงกลางฤดูกาล ปีแรกของผมนั้นดร็อกบาซันโวให้กับทีมไปทั้งสิ้น 36 ประตู แต่การพูดถึงเขาเพียงคนเดียวก็หมายความว่าเราลืมนักเตะอย่างนิโคลา อาเนลกา เฟอร์ลองมารูดา โจโค โซโลมองกาลู มิเชลบัลลัก มิเคโอเอสเซียง เดโก อเล็กซ์ บานิสลาฟ อิวานโนวิช และเอชลิโค ทีมนั้นสุดยอดเอามากๆ ชุดนั้นเป็นแกนหลักอยู่ในเชลซีตั้งแต่ก่อนที่ผมเข้าไปรับงาน ผมไม่ได้สร้างทีมดังกล่าวขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมจึงรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้มาคุมบรรดานักเตะคุณภาพสูงเหล่านี้ลงฝึกซ้อม วิลเลียนยืนกรานขอสัญญา 3 ปีจากเชลซีไม่งั้นย้าย ดาวเตะทีมชาติบราซิลวัย 31 ให้สัมภาษณ์ยืนกรานว่าเขาต้องการสัญญายาว 3 ปีจากสโมสรเชลซี ขณะที่ทัพสิงห์บลูยื่นขยายสัญญาเจ้าตัวไปเพียง 2 ปี โดยสัญญาฉบับปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนนี้ แข่งบราซิเลียนจ่อย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาล 2019-2020 เมื่อทั้งตัวเขาและต้นสังกัดต่างยืนยันในจุดยืนการเจรจาระหว่างกัน แม้จะมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะขยายสัญญาระยะสั้นออกไปจนกว่าซีซั่นนี้จะจบลงก็ตาม วิลเลียนย้ายมาร่วมทัพเชลซีตั้งแต่ปี 2013 และเป็นหนึ่งในคีย์แมนของสิงห์บลูภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์ แลมพาร์ดในฤดูกาลนี้กับสถิติ 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 37 นัดเมื่อรวมทุกรายการ อย่างไรก็ตาม อนาคตของเจ้าตัวตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุด มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะเชลซียื่นข้อเสนอให้ผมเพียง 2 ปี และพวกเขาแสดงท่าทีไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงใดๆ ผมยืนยันว่าผมต้องการสัญญา 3 ปี ทุกอย่างมันยุ่งเหยิงก็เพราะเหตุนี้ ผมไม่สามารถรู้ได้ว่าผมจะยังค้าแข่งกับพวกเขาต่อไปได้หรือไม่ แม้เป้าหมายของผมคือการรักษาสมาธิเล่นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ให้เต็มที่ รวมถึงพาทีมเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องก็ตาม ผมโฟกัสกับเกมที่เหลือของฤดูกาลอย่างชัดเจน แม้สถานการณ์โดยรวมจะเป็นการยาก แต่เรามาคอยดูกันในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งนี้วิลเลียนเป็นหนึ่งในลูกทีมของแลมพาร์ดที่สัญญาของพวกเขาจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยที่โอลิวิเยชิรูกับวิลลี่กาบาเยโลได้จรดปากกาต่อสัญญากับทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่เพียงเขากับเปโดเท่านั้นที่ยังคงเจรจา โดยแฟรงค์ แลมพาร์ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า เรามีนักเตะสำคัญหลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นประเด็นที่เราจะพิจารณาอย่างระมัดระวัง ระหว่างนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญา ได้รับใช้สโมสรมาอย่างยอดเยี่ยมและผูกพันกับเรามาอย่างยาวนาน แต่แน่นอนว่าพวกเขาก็เป็นกังวลกับความเป็นไปได้ในอนาคตตัวเองเช่นกัน ซึ่งหากช่วงปรีซีซั่นของฤดูกาลหน้ามาถึงเร็วกว่าที่เคย พวกเขาก็ต้องตัดสินใจในเส้นทางอาชีพของตัวเองอย่างรวดเร็วด้วย เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ และหวังว่าจะสามารถรั้งพวกเขาให้อยู่กับทีมต่อไปได้